แรนดอม 1 นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot รักครั้งใหม่ รักครั้งใหม่นี้เขาอาจจะเป็นคนนิ่งๆจากภายนอก แต่ข้างในนั้นเป็นคนที่แสนจะโรแมนติก แล้วก็ดูเจ้าสำราญพอสมควรนะคะ ถึงแม้ข้างนอกจะดูเป็นหนุ่มใหญ่ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ดูมีอายุมากกว่า หรือเป็นคนที่ดูเข้มแข็งเด็ดเดี่ยว แต่ว่าข้างในแสนจะเป็นเด็กแสนขี้งอนน่ารัก แล้วก็ น่ารักมุ้งมิ้ง อารมณ์แบบเอาแต่ใจออดอ้อนเก่ง อาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เข้ามาเพื่อเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ในการให้ประสบการณ์เรื่องราวต่างๆในชีวิต ความสมบูรณ์ของจิตใจ การเรียนรู้การ แสดงตัวตนที่แท้จริงให้แก่กันและกัน คุณอาจจะคิดเยอะมากๆกับรักครั้งนี้เลยล่ะค่ะ แต่ว่าเขาจะเข้ามาสอนบทเรียนในชีวิตหลายอย่างให้แก่คุณ และคุณเองก็สอนให้แก่เขาเช่นกัน ทักทายดูดวงส่วนตัวกันได้ หากชอบคลิปนี้ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ สวัสดีค่ะ